เดี๋ยวพัดจะพาไปกินซูชิ ที่
うん。
<laughs> พัดกำลังเดินไปที่ร้านคราซูชินะคะ เป็นร้านซูชิราคา 100 เยนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มืดแล้วนะ จริงๆแล้วตอนนี้มันแค่ 6:30 เองนะคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยด้วยความที่ เป็นหน้าหนาวมันก็เลยมืดไวนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านซูชินะคะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านแล้วฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น ไปด้านบนร้านเลยค่ะ เป็นร้านที่จริงๆแล้วปกติคนเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรานั่งรอคิวกันก่อนนะคะ จริงๆแล้วเราจองคิวมาแล้วนะ แต่ว่า มา เร็วกว่าเวลาไปนิดนึงต้องนั่งรอก่อนนะคะ ที่นี่เขามีชาให้ดื่มฟรีด้วยนะคะ ชาเขียวนะ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถสั่งอาหารโดยใช้แอปพลิเคชันนะคะ ก็คือเอาโทรศัพท์ไปยิงที่บาร์โค้ดนะคะ แล้วก็สั่งได้เลยนะ สั่งซูชิได้เลย เดี๋ยวมันก็จะวิ่งมาหาเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้สมาร์ทโฟนนะ เราก็สามารถสั่งได้เลยใช้กดปุ่มสีแดงนี้นะคะ
ビックラポンを実施しますか？ビックラポンを実施しますか？
ก็เป็นเมนูนะคะ ที่เนี่ยมีหลายราคานะคะ แต่เราจะมากินที่ราคา 100 เยนนะ ราเมงนะคะ ข้าวหน้าปลาไหลก็มี แซลมอนเลย เขาจะมีน้ำร้อนให้เรานะคะ มี ซอสต่างๆเนาะ มีโชยุญี่ปุ่นนะคะ มีวาซาบินะคะ แล้วก็ มีขิงดองให้เราด้วยนะคะ แบบนี้เราสามารถหยิบได้เลยนะ นี่นะคะ ด้านบนจะเป็นที่เราสั่งนะคะ เราไปหยิบไม่ได้นะ มันเป็นของที่เราสั่งนะคะ แต่ด้านล่างเนี่ยเราสามารถหยิบได้เลยนะคะ จานละ100 เยนนะ ถ้าจานไหนที่สีมันต่างจากคนอื่นนะคะ ราคามันอาจจะไม่เท่ากันเนาะ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม อันโน้นบ้านนู้นเขาสั่งนะคะ มันก็จะวิ่งไปจอดที่โน่น เดี๋ยวรอดูของเรา
注文の品が
มาแล้ว
到着します。ご注文の品がまもなく到着します。
มาแล้วค่ะที่เราสั่งเอาไว้นะคะปลาแซลมอนนะคะ จานละ30 บาทหรือว่า100 เยนนะคะ เดี๋ยวเรามากินกัน อร่อย เดี๋ยวเรามาลองดูปลาตาเดียวนะคะ
ああ、残念、今字幕でいないな。ここ。まだ喋ってる。
ปลาตาเดียวอร่อยมาก มันเป็นเนื้อปลาสีขาวๆอย่างนี้นะคะ ที่มันก็สั่งว่า
うどんだしね。
อันนี้ปลาทามาจินะคะ
ご注文の品がまもなく到着します。ご注文の品がまもなく
แซลมอน จะบอกว่าซูชิร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเรามากที่สุดนะ โรงเรียนเกียวโตมินไซนะคะ ก็จะมีนักเรียนที่มาทำงานพิเศษที่นี่เยอะมากๆ เพื่อนพัดนี่ก็หลายคนนะ ก็คือว่างานพิเศษที่นักเรียนจะได้ทำเนี่ย ก็จะเป็นพวกแบบว่าเขาจะมีเหมือนทอดเทมปุระนะคะ มี ทอดเทมปุระ มีทำราเมง ทำอูด้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเป็นแต่ละแผนกไปแต่ละแผนก ถ้าเกิดมีออเดอร์มาอย่างเงี้ย คนที่รับผิดชอบตรงนั้นก็ต้องทำไปนะคะ แต่ว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยข้าวเนี่ยค่ะ เขาไม่ได้ปั้นนะคะ ข้าวที่เราเห็นเป็นก้อนๆแบบเนี้ย เพื่อนพัดเล่าให้ฟังว่าข้าวที่เป็นก้อนๆแบบนี้เนาะ เพื่อนพัดเล่าให้ฟังว่ามันมีเครื่องที่ ว่าปั้นข้าวออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ หอย โอ้ยที่
クラム
หอยจ้ะ
これ
หอย วาซาบิ อ๋อ เมื่อกี้เล่นเกมได้ คือถ้าเรากินเยอะๆนะเราก็เราเอาจานแหย่ลงไปในนี้ค่ะ มันจะเป็นตู้เกมให้เรานะ ด้านบน มันจะมีของรางวัลให้ด้านบนนะคะ เอาไว้สำหรับคนที่ชอบสะสมนะคะ อันนี้เป็นหอยนะคะ หอย ระหว่างที่เรารอซูชินะคะ พัดสั่งไข่หอยเม่นไปนะคะ ไข่หอยเม่นเนี่ยจะราคาแพงกว่าซูชิปกตินิดหน่อยนะคะ ไข่หอยเม่นจะอยู่ที่ 2 ชิ้น 60 บาทนะคะ หรือตกชิ้นละ 30 บาทนะคะ ระหว่างรอเนี่ยพัดจะมาพูดถึงเรื่องการทำงานพิเศษของนักเรียนนะคะ นักเรียนวีซ่านักเรียนเนี่ยสามารถทำงานพิเศษได้สัปดาห์ละ 28 ชั่วโมงนะคะ ในสัปดาห์ปกตินะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวของโรงเรียน เราสามารถทำงานได้ถึงสัปดาห์ละ 40 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ สถานที่ทำงานเนี่ยก็มีอยู่เยอะมากๆ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นร้านซูชิที่พัดบอกนะคะ ร้านนี้นะคะ ร้านซูชิเป็น ร้านที่นักเรียนมาทำงานพิเศษกันค่อนข้างเยอะค่ะ บุคคลทั่วไปก็เหมือนกันนะคะ รายได้เนี่ยจะอยู่ชั่วโมงละประมาณ 950 ถึงประมาณ 1,000 1,100 1,200 เยนนะคะ ประมาณนี้ และเราก็ได้มาแล้วนะคะ ไข่หอยเม่นนะคะ มาพร้อมกับสาหร่ายนะ จานนี้พัดพูดผิด อันนี้มันมาแค่คำเดียวนะคะ แต่มันมีไข่มาแบบนี้เลย นะคะ มามา โอ้ยช่วยฉันได้ ไม่ได้อร่อย ไม่ว้าว อุนิ อุนิกะ ไม่อร่อยเลย กุ้ง โอเค อร่อย น้ำแข็งราด ซอสสตรอเบอรี่นะคะ น้ำแข็งใส่สตรอเบอรี่